Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
สวัสดีครับเพจเป็นซูเปอร์ Gadget And Review นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Accessory เสริมครับสำหรับท่านที่ใช้กล้อง Insta360 นะไม่ว่าจะเป็น Insta360 1X 1X2 1R 1RS รวมไปถึงกล้อง Insta360 Leica Edition 1 นิ้วตัวใหม่ที่ออกมาด้วยครับ สามารถใช้ร่วมกับ Accessory เสริมที่อยู่บนโต๊ะผมนะตอนนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เห็นบนโต๊ะนี้นะครับจะประกอบไปด้วย 1 เลยเป็นไม้เซลฟี่ขนาด 3 เมตรครับ ตัวนี้เป็น New Version นะยืดหดง่ายกว่าเดิมครับ แล้วก็สามารถที่จะพกพาเนี่ยได้ง่ายมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ Quick Release Mount ครับผม ตัวนี้สามารถยึดติดกับฐานเมาส์ต่างๆเนี่ยได้หลากหลายครับ รวมไปถึงถอดเข้าถอดออกเนี่ยได้อย่างง่ายดายมากกว่าเดิมนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวมารีวิวอย่างแรกกันก่อนดีกว่าครับ เป็น Insta360 Extended Edition Selfie Stick เวอร์ชันใหม่ตัวนี้กันดีกว่าครับ ไปดูกันเลย โอเคสำหรับไม้ Selfie Stick New Version ใหม่ตัวนี้นะครับ ตัววัสดุเนี่ยทำมาจาก Carbon Fiber ครับ ตัวไม้เนี่ยเมื่อยืดสุดนะจะมีความยาวอยู่ทั้งสิ้น 3 เมตรด้วยกันครับ ซึ่งถือว่ายาวมากๆเลย แล้วก็ข้อดีครับของไม้ที่เป็นแบบ 3 เมตร ก็คือว่ามันจะช่วยให้เราเก็บบรรยากาศเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม การยืดหดไม้เนี่ยทำได้ง่ายมากกว่าเดิมด้วยนะครับ ของเวอร์ชันเก่านะครับ การยืดหดเนี่ยมันจะไม่สามารถควบคุมการไหลของไม้ได้นะครับ คือเราเหวี่ยงไปแบบนี้ไม้มันก็จะออกไปนะครับเราไปถึงการเก็บเข้าเนี่ยมันก็จะทำได้ยากครับ มันจะต้องมีการตอกเพื่อที่จะให้ไม้เนี่ยมันลงล็อกอะไรของมันเนี่ยซึ่งทำให้การจัดเก็บเนี่ยยุ่งยากมากกว่าเดิมครับ แต่ว่ามาเป็นไม้เวอร์ชันใหม่ตรงนี้นะ การกางไม้ออกครับ นี่ง่ายมากๆเลย เห็นไหมยืดออกมาแบบเสา FM เลยนะ แล้วก็ตัวของฐานยึดข้อต่อต่างๆเนี่ยมีความคงทนแข็งแรงด้วยนะครับ ไม่ก็แก๊กเลยนะฮะ เมื่อทำการหดไม้ครับ ความยาวจะอยู่ที่ 36 เซนเพียงเท่านั้นเองครับ ซึ่งทำให้สะดวกต่อการจัดเก็บครับ แล้วก็สะดวกต่อการพกพาเป็นอย่างยิ่งด้วยนั่นเองนะครับ น้ำหนักถือว่าโอเคนะ 260 กรัมเพียงเท่านั้นครับ ถือว่าทำน้ำหนักมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ครับในส่วนนี้เรามารีวิว Insta360 Quick Release Mount กันดีกว่านะครับ ขนาดเล็กนิดเดียวเองนะสะดวกการพกพาด้วยนะครับ แล้วก็มีความคงทนแข็งแรงนะ วัสดุเป็นโลหะทั้งบอดี้เลยไม่ธรรมดาครับ แล้วก็จุดเด่นครับของเจ้า Quick Release ตัวนี้เนี่ยที่ผมชอบนะ เนื่องจากว่ามันสามารถเมาส์เข้ากับฐานต่อเนี่ยได้หลายแบบนะครับ แบบแรกเลยคือเป็นการต่อเข้ากับฐานต่อเมาส์ที่เป็นแบบสกรูนะครับ เราดึงฐานตัวนี้ออกมาฮะ แล้วก็ ต่อเข้าไปยังตัวกล้องครับ อย่างเช่นว่าณที่นี้ผมใช้กล้อง 360 ใช่ไหมครับ ผมก็หมุนสกรูตัวนี้เข้าไปตรงฐานยึดนะครับ อ่ะ หมุนยึดเข้าไปนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ นำฐานยึดตรงนี้นะครับ ใส่ไปยังตัว Quick Release ด้านบนตรงนี้ กดตึ๊กเสร็จแล้วเราก็นำเอาตัว Quick Release ครับ ต่อเข้าไปยังฐานยึดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานที่เป็นแบบสกรูนะครับ ฐานที่เป็นแบบขาจับก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลองเขย่าดูนะครับ นี่ไม่ว่าคุณจะเขย่าแรงแค่ไหนครับ กล้องก็ไม่หลุดเห็นไหมไม่มีทางหลุดครับนี่เห็นไหมผมเขย่าแบบ แรงมากนะเห็นไหม ไม่หลุดไม่มีทางหลุดครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะสำหรับ ท่านที่เป็นพวก biker นะที่จะต้องใส่กับฐานยึดต่อเข้ากับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีการขับขี่ด้วยความเร็วนะครับ รับประกันได้เลยว่าไม่หลุดแน่นอนเห็นไหมโคตรแน่น <laughs> แน่นมากๆฮะไม่มีทางหลุดครับเห็นไหม โคตรดีแล้วก็เวลา ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็ดึงตัวนี้ออกมา จบ ง่ายๆเลย ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับการใช้งานถือว่ามีความ safety นะแล้วก็เรื่องของการเมาส์ติดกับฐานต่างๆทำได้หลายแบบ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยครับ อันนี้รับประกันไม่มีหลุดแน่นอนครับ
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on.
Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Gotta keep the flame on.
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max.